ไปแขวนโคมกันครับ มหัศจรรย์แสงแห่งศรัทธากับประเพณีโคมแสนดวง เป็นส่วนหนึ่งของยี่เป็ง หรือการลอยกระทงแบบล้านนา ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดลำพูน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัย และสักการะพระนางจามเทวี ผู้เป็นปฐมกษัตริย์ของเมือง ประเพณีนี้สะท้อนความเชื่อของชาวล้านนาว่า การประดิษฐ์และแขวนโคมไฟ เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่บนสูนสวรรค์ แสงประทีปจากโคมจึงเปรียบเสมือนสัญญาณแห่งความรุ่งเรือง ความสงบสุข และการนำทางสู่ชีวิตที่ดีขึ้น วิธีการบูชานั้นจะทำการเขียนชื่อและคำอธิษฐานลงบนโคม ก่อนนำไปแขวนไว้ในบริเวณวัดและพื้นที่สาธารณะ โดยหวังให้แสงโคมสื่อสารความปรารถนาของตนไปถึงฟ้า หากใครอยากไปแขวนโคม สามารถไปแขวนได้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย และอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี โดยประเพณีจะมีไปจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ แสงแห่งศรัทธานับหมื่นดวงจากโคม ที่ถูกแขวนเรียงรายทั่วลานวัด เปล่งประกายระยิบระยับยามค่ำคืน ราวกับแสงแห่งบุญที่ส่องนำทางชีวิต